กลิ้งเป็นสามเหลี่ยมหนึ่ง สอง สามขยับหนึ่ง สอง สามขยับหนึ่ง สอง สามขยับมุมอย่างนี้ ปี้แบบนี้ช่วยคนที่มีปัญหาร่องแก้มร่องมุมปากหรือจะทำท่านี้ก็ได้ หน้าก็จะยกกระชับได้กักตัวแล้วเราอยู่กับบ้านตื่นเช้ามาเสร็จปุ๊บครีมไม่ทาหน้าไม่บำรุงผิวนี้แบบไม่ได้ดูแลอะไรเลยคุณกำลังทำลายผิวหน้าคุณอยู่หรือเปล่าคุณรู้ไหมคะว่าไอพฤติกรรมของคุณที่คุณทำทุกวันเนี่ยคุณตื่นเช้ามาไฟคุณเปิดปะในบ้านของคุณแสงนีออนก็เป็นตัวการร้ายเหมือนกันนะคะที่ไปทำลายโครงสร้างของชั้นหนังแท้อีกประเด็นเด็ดๆเลยโทรศัพท์มือถือจ้าคุณขาเวลาดูโทรศัพท์มือถือเนี่ยคุณรู้ไหมคะแสงสีฟ้าที่มันส่องมาเนี่ยไอแสงตัวเนี้ยมันก็ไปทำลายโครงสร้างของชั้นหนังแท้เหมือนกันนะคะคุณยิ่งไม่บำรุงผิวด้วย ไม่ทาอะไรเลยแล้วก็ถูกทำลายผิวด้วยแสงพวกนี้มันทำให้หน้าแก่นะจ๊ะวันนี้หยุดค่ะหยุดที่จะทำลายผิวหน้าเราเดี๋ยวนี้เราต้องดูแลผิวหน้าของเรานะคะสิ่งสำคัญที่สุดจำไว้เลยว่าถ้าอยากหน้าเด็กคุณต้องเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวหน้าของเราค่ะเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะที่ทำให้ผิวหน้าของเราเด็กคือหนึ่งคุณต้องทาครีมบำรุงผิวในการทาครีมบำรุงผิวทาครีมอย่างเดียวมันไม่พอนะคะคุณขาอายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะความแข็งแรงของผิวไม่เหมือนเดิมเพราะคอลลาเจนของผิวมันหมดไปเราต้องดูแลโครงสร้างของชั้นหนังแท้ด้วยไอ้ผิวตรงเนี้ยที่ครูจับอยู่เนี่ยมันเป็นชั้นหนังกำพร้านะแต่ลองลงไปมันเป็นชั้นหนังแท้ชั้นหนังแท้ประกอบไปด้วยคอลลาเจนอิลาสตินและไฮยาลูรอนฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวคอลลาเจนนะจ๊ะแล้วก็ตัวไฮยาลูรอนตัวนี้ค่ะนี่เลยเป็นตัวกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวหน้าอยู่บ้านเฉยๆก็ต้องสวยค่ะไอแสงที่ส่องมาเนี่ยอย่าให้มันทำร้ายผิวนะเริ่มต้นเลยจ้ะมาตัวนี้นะคะเป็นเสมือนอ่างกักเก็บน้ำตัวไฮยาลูรอนคุณสามารถทาบำรุงได้ทุกวันตัวนี้นะคะเป็นเคล็ดลับเลยของครูธัญตัวไฮยาลูรอนตัวกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวหน้าไม่จบจ้ะ ตัวคอลลาเจนเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวตัวนี้นะคะ ถ้าเรานะ อยากหน้าเด็กเราต้องออกกำลังกายผิวหน้าเป็นประจำก็คือการนวดหน้าเนี่ยแหละค่ะแต้มไปก่อน ฝากไปก่อน เคล็ดลับเลยนะคะเวลาที่เราจะนวดหน้าให้คุณดูก่อนเลยว่าหน้าฝั่งไหนใหญ่กว่ากันเล็กกว่ากันหน้าฝั่งไหนใหญ่กว่าให้เริ่มต้นนวดฝั่งที่ใหญ่กว่า ใช้นิ้วมือตรงส่วนนี้กลิ้งกิ้งเป็นสามเหลี่ยมหนึ่ง สอง สามขยับหนึ่ง สอง สามขยับหนึ่ง สอง สามขยับมุมอย่างนี้หนึ่ง สอง สามขยับหนึ่ง สอง สามขยับหนึ่ง สอง สามขยับหลังจากนั้นนะคะล่องแก้มล่องมุมปากใช้ตรงช่วงนี้นะเนื้อตรงนี้ปี้แบบนี้ช่วยคนที่มีปัญหาล่องแก้มล่องมุมปากหรือจะทำท่านี้ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นใช้สันมือบริเวณตรงช่วงนี้รีด รีดจากตรงนี้ไปที่ติ่งหูด้านล่างถ้าทำไปช่วงแรกนะคะคอลลาเจนมันซึมไวมากใช้น้ำเปล่าน้ำสะอาดสะอาดแตะได้ ให้เอียง สี่สิบห้า องศานะจ๊ะและช่วงร่องแก้มตรงนี้ใช้สันมือกด รีดขึ้นไป หน้าผากดึงขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าบางคนทำแบบเอ้ยครูพอนวดไปปุ๊บนะแล้วหนูรู้สึกเมื่อยหน้ามากเลยรู้สึกเมื่อยมือมากเลยนี่จ้าคุณก็สามารถใช้ ตัวนี้ได้นะคะกัวซากัวซาตัวนี้ครูธัญก็ชอบมากก็ทำง่ายๆเหมือนกันเติมคอลลาเจนความแข็งแรงให้กับผิวไปก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะรุมนะคะตัวนี้น้ำมันมะรุม ฟึ๊บ หยดไป ไม่ต้องเยอะแค่นี้พอ เกลี่ยให้ทั่วผิวหน้าใช้สันบริเวณช่วงนี้ รีด หน้าก็จะยกกระชับได้ช่วงคิ้วเหนียง เพียงแค่คุณลองทำดูนะคะง่ายๆคุณก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยหน้าฉันเรียวได้จริงเฮ้ยหน้าฉันเริ่ม firm ได้จริงแล้วแต่ถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากเรียนเป็นอาชีพมีทั้งนวดหน้าเป็นอาชีพแล้วก็นวดแบบใช้กัวซาสอนให้คุณเป็นมืออาชีพเรียนทางออนไลน์ได้แบบง่ายๆเลยนะคะไม่ว่าจะเรียนเป็นนวดหน้าตัวเองหรือนวดเป็นอาชีพครูธัญมีให้หมดค่ะถ้าคุณสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะเรียนหลักพันแต่สามารถสร้างรายรับได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนเลยจ้าเพราะอาชีพนี้พลิกชีวิตครูธัญได้จริงนะคะแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะคุณอย่าทำร้ายผิวคุณนะอยากหน้าสวยอยากหน้าเด็กช่วงนี้คุณต้องกักเก็บความสวยไว้นะจ๊ะอย่ากักเก็บริ้วรอยความแก่ไว้ไม่เอาไม่เอาเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยจำไว้นะจ๊ะ กด See First ไว้นะคะครูธัญสอนปั้นแบรนด์